สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรสองวัดใจมัดรวมสี่นอยนะครับผมงวดประจำวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเมื่อวานนี้นะครับเนาะงวดวันที่ สิบเอ็ด ให้ไปที่ เด่นห้านะครับเด่นห้ากับเด่นศูนย์นะครับเนาะห้านี่หลุดไปนะครับผม เด่นศูนย์วิ่งรุ่นที่ศูนย์มานะครับผมเนาะ นะครับนอยเฉพาะกิจนะครับผม ผลออกมา เก้าสี่สาม กับ เก้าหนึ่ง นะครับนอยแรกก็หลุดไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆหลุดไปนะครับผมส่วนนอยที่สองนะครับนอยพิเศษเนาะศูนย์เก้าเจ็ดนะครับกับศูนย์เก้านะครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หลุดไปนะครับผม มาเข้าตรงๆนะครับศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้านะครับผมตัวเน้นเลยนะครับศูนย์เก้านะครับ ในนอยพิเศษนะครับผม ส่วนนอยปกตินะครับผมรอบปกติสี่สองสองกับสองสี่อันนี้ก็หลุดไปนะครับผมหลุดไป ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับแปดศูนย์สี่นะครับกับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ไม่มีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าแค่สายวิ่งสายรูดนะครับเนาะในนอย วี ไอ พี นะครับผม บลองจับคู่นะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามข้ามหมดเลยนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะสรุปเมื่อวานนี้นะครับเข้านอยพิเศษนะครับตัวเน้นศูนย์เก้านะครับเนาะแล้วก็สายวิ่งสายรูดได้เฮในนอย วี ไอ พี นะครับผม ครับผมกระผ่านไปนะครับสลับแนวทางสูตรสองวัดใจนะครับงวดวันที่สิบเอ็ดเนาะนะครับเดี๋ยวมารับชมงวดวันที่สิบสองนะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมเนาะตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม สำหรับแนวทางตัวเด่นวันนี้นะครับสูตรวัดใจสองเม็ดนะครับให้ไปเด่นที่นะครับผม ให้ไปเด่นที่ หก กับสองนะครับเด่นหกเด่นสองนะครับ สายวิ่ง สายลูดให้ไปที่หกนะครับผมในสูตรนี้นะครับ จับคู่สองก็จะมีนะครับผม สองหนึ่งนะครับ สองสี่ สองหก สองแปด แล้วก็ สองเก้า นะครับผม ส่วนเด่นหกวิ่งลูดที่หกนะครับผม ก็จะมีนะครับ หกสอง อ้าวสองสี่จะเขียนหกสี่เขียนสองสี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม หกสี่ หกหก หกแปด แล้วก็ หกเก้านะครับผมเนาะอันนี้บลองเขียนผิดนะครับขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ ส่วนสามตัวนะครับเด่นสามตัวนะครับก็จะมี แปดสองสี่นะครับผม แปดสองเก้า แปดสองเก้าแล้วก็จะมี แปดหกสี่นะครับ แล้วก็ แปดหกแปดนะครับผมเนาะก็ลองพิจารณารับชมนะครับผม อันนี้บลองเขียนผิดเด้อครับผมเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับผม สลับตัวเด่นนะครับที่เจาะให้นะครับผมตัวเด่นที่ชอบนะครับที่เจาะให้นะครับ ตัวเน้นนะครับผม ก็จะมีตัวนี้เลยนะครับผมเนาะสองสี่นะครับ สองสี่กับหกสี่นะครับผม แล้วก็สองหก แล้วก็ หกแปดนะครับผม นะครับหรือว่าใครชอบเลขเบิ้ลก็อย่าลืมนะครับหกหกเนาะนะครับผมก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับผม ส่วนสามตัวที่ชอบก็จะมี แปดสองสี่นะครับแล้วก็ แปดหกแปดนะครับลอง รับชมนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับจะเน้นไปในนอยนะครับ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม จะเน้นไปที่สองนอยนะครับมัดรวมก็คือนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนะครับนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมเนาะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบตรงกันก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่อหลองเลยเด้อครับผิดพลาดประการใดบ่อหลองกราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะเพราะเหตุงานควบคู่ไปนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ